มารวย นั่งลงก่อน นั่งลง กินไหมเนี่ย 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 เนี่ย เออ ตาลนั่งแล้วรวยนั่งลง กินไหม นั่งลง อ่า นั่งลง นั่งลง โอเค โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทีละตัวนะ น้องตาล แม่ขอมือหน่อย คุณแม่ขอมือหน่อย โอเค โอเค อ่าน้องตาลได้ไปก่อน น้องรวยนั่งลง น้องรวย มารวยนั่งลง นั่งนะ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง เอามือมา เอามือมา เอามือมาอ่ะ chicken hand chicken hand chicken hand อ่า เดี๋ยว ลีลาสักหน่อย สมกับความสนมาสวัสดีน้ำแล้วแล้ว สวัสดีครับ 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 โอเค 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 โอเคอ่ะเดิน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  <laughs> อ่ะ รางวัล ไป